보란 듯이
ระหว่างรอคุณคุณพ่อเข้าห้องน้ำนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศไม่หนาวแล้วเราก็สามารถใส่ชุดอะไรก็ได้แบบสบายๆ รอลิฟต์ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชั้นสาม ชั้นสอง ชั้นหนึ่ง ชั้น บี หนึ่ง เดี๋ยวซื้ออันนี้ให้น้องมินโฮค่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ อันจิ๋วจิ๋ว
ไปถึง
เสร็จแล้วเหรอเสื้อผ้าไม่ซื้อเหรอหรือเสื้อผ้าสั่งคูปังเอา
อืม
เสื้อผ้าสั่งไอจีป่ะ
อืม
เร็วๆเสื้อผ้าสั่งไอจีไหม
อืม ต้องอะไรเหรอต้องอะไรจะได้
ของลูก เวลาเราซื้อของของเราใช่ป่ะเขาจะเร่งมาก เพราะเวลาไม่มีไงแต่ถ้าเวลาซื้อของของตัวเองนะ เฮ้ยที่รักอันนี้ดีไหมอ่ะ อันนี้ดีไหมอ่ะ คนแบบเนี้ย ต้องจับมันไปโบย ที่นี่ใหญ่มากเลยอ่ะ สามารถแบบเอาลูกหมามาเดินเล่นได้ด้วยนะห้างเนี้ย ซื้อของลูกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นซาร่า แล้วเดี๋ยวเราไปดูรถกันต่อ อันนี้เป็นตัว E นะคะ ก็คือชาร์จโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลย
ไม่ชาแบบอยู่นี่
อืม
นี่เป็น touchpad
แต่ไอชอบสีเบาะนะ เป็นคนชอบแบบเบาะสีแบบอย่างเงี้ย โอเคนะ ถ้าซื้อให้อะตอนนี้เรากำลังจะไปดูของกินกันนะคะ ของกินเยอะมากเลย
불고기 샌드위치 จะกินนี่
ทูโกกิแซนด์วิช เดี๋ยวไปดูอาหารกัน ของกินเยอะแยะมากมาย จะมาซื้อขนมปังให้ลูกนะคะ แต่งงอันเนี้ยเขาเขียนว่าคอลลาเจนชิคปัง คือเป็นขนมปังเป็นคอลลาเจนเหรอ ไม่เข้าใจอ่ะ หรือเป็นชื่อแบรนด์อะคอลลาชิคปัง น่ารักมากเลยอ่ะ เหมาะสำหรับแบบซื้อไปฝาก ดูดิ so cute black label ไซส์เท่ามือ
วาเลนไทน์
ที่รักชีวาส อันนี้อร่อย อัลมอนด์อะ
อืม you know 뽀로로
โพโรโรไอ้นี่โพโดโพโดอีกอีสตอ
뭐 고 사과 사과
ที่บ้านมีแล้วโพโรโรโพโดอืมไตกี่ไม่เอา เยอะแบบ เยอะมาก
그, 그, 우리 비빔면 있 나?
비빔면이 있어.
있어?
많이 있어.
많이 있어?
ซุป
아니? 어? 스프. 아니, 아니야.
ของลูกไปหาแบบชิคปังแบบไม่ใช่เป็นของไทยนะชิคปังธรรมดา ไม่ได้ซื้อ
สิบห้าเก้าพันเก้าร้อยวอน
สิบห้าอันเหรอคือเลือกได้เหรออุ้ยตั้งคง
เนี่ย
คือเลือกได้ทั้งหมดสิบห้าอัน เก้าพันเก้าร้อยวอน ก็ประมาณใกล้ๆสามร้อยป่ะ
이거
นี่ก็ชูเก
예?
อุ้ยเหมือนปูไทยเลยอะ
에, 에,
ไอเอานี้ได้ปะ
อีกอีกแปดอันอ๋อ
อีกอย่างนะ
แปดแปด
จริงเหรอ
อ๋อ
ผัดไทยซอส นา นาชีโกแรเป็นของมาเลเซีย ผัดซีอิ๊ว ผัดซีอิ๊ว มีนี้ด้วยอ่ะ <gasps> ภูเขาผงกะหรี่ เครื่องต้มยำ มีเยอะมาก สามพันสี่ร้อยแปดสิบวอน ก็ประมาณ เก้าสิบบาท น้ำปลาตาหัวสิงจับผู้หญิงมาทรมาน
ไปไปไป
เท่าไหร่นะ
สามพันห้า
สามพันห้าหรอ น่ากินมากแซนด์วิช เราซื้อไปหนึ่ง มาชิเกตะ
อ๋อ
Next station is คงชา แล้วก็ทาโกยากิ แล้วก็กลับบ้าน ก็อยู่ที่คงชาเรียบร้อยนะคะ เราสั่งเมนูไปคือชองโพโดสมูทตี้ ก็คือเป็นเหมือนน้ำองุ่นเขียวปั่น อร่อยมาก หอมมาก ถ้าใครมาก็สั่งได้ชองโพโดสมูทตี้ ข้างในมันก็จะใส่เป็นแบบอะโลเวอะโลเวรา อืม วันจันทร์จะแบบคนไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ คือซื้อขนมมาเยอะมาก สิบห้าอัน เก้าพันเก้าร้อยวอน ได้สองถุง คุ้มมาก น่ากิน ได้แล้วนะคะ ชองโพโดน่าจะแบบนี้ สีเขียว เดี๋ยวไปกินบนรถเพราะว่าเราจะไม่ถอดมาสกินข้างนอก คุณเขาเดินไปแล้วจ้ะ ไม่รอฉันเลยจ้ะ เขาไปแล้วจ้ะ รีบจ้ะ เพราะเดี๋ยวต้องไปรับลูก เดี๋ยวรถโรงเรียนมาส่งแล้วเดี๋ยวเราจะรับลูกไม่ทันไง ร้านอะไรไม่รู้ เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง เยอะมาก เดี๋ยวเราไปกินบนรถ ถอดแมสได้แล้ว กินได้แล้ว อยู่บนรถเขาห้ามกิน
음,
อร่อยปะ
음, ใช่ใช่
ดูดีละลายหมดแล้ว โอ้จริงอ่ะ
오늘 여기까지 갑니다. 바이바이.
รถติดมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันมี emergency ข้างหน้า ไม่รู้ว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นรถปีปออะนู่นน่ะเห็นปะเห็นไหมมันจะมีเลนด้านขวาเนี่ย คือห้ามใช้มันสำหรับแบบฉุกเฉินเท่านั้น เนี่ยไม่มีใครไปเลยอะดูดิ คุยดัง เห็นปะแล้วเขาก็จะช่วยคนทันนะ คุยเขาไปแบบหลายไอคิดว่าเป็นรถแล้วแหละ เพราะว่าเนี่ยมันมีเครื่องแบบเครื่องงัดรถอะถ้าใช้เลนเนี้ยไปแบบเร็วมาก
อ่า
ขอให้เขาปลอดภัยเถอะ ถือว่าประเทศเขาทำแบบมาอีกแล้วว่ารถมาอีกแล้วอีกหนึ่งคัน
소방서 fireman.
รถเขาไปเร็วมากอะชอบคือตรงเนี้ย ไม่ต้องมาแบบมาติดอะทุกคนมีแบบมีวินัยหมดเลยอะไม่มีใครไปใช้เลนนี้เลยเพราะเก็บไว้ให้คนอื่นใช้เดี๋ยว แล้วเขาก็จะมีรถคันหนึ่งเอาไว้บอกทางว่าแบบว่าตรงนี้มี emergency นะ
อ่ารถเนี่ยอ๋อคนไม่ได้ไป
อ๋อรถคว่ำไม่มีใครเป็นอะไร
คนเดียว อ๋อ
มันเหมือนใหญ่ยิ่งใหญ่มาก แต่คือแบบว่า
อ่ะ
เหมือนกับว่ารถมันคว่ำลงน่าจะไม่มีไม่มีเป็นอะไรเนาะ
อ่า
กลับบ้านจ้ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ปิดแค่นี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าสองคนกลับบ้านมาแล้วเราก็จะวุ่นวายมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะบาย